ทุกคนได้ฟังเรื่องราวแบบจากแบบว่าจากปากทั้งสองฝั่งหรือยังล่ะ น้องก็ไม่ได้บอกว่าบิ๊กเขาผิดนี่ เออ ไม่ได้บอกเลยว่าเขาผิดอะ ไม่เคยบอกว่าผิดเลยนะ เราก็แบบว่า ทัวร์ลงไปเลยจ้า ใจเย็นๆใจเย็นๆ คอมเมนต์น่ะไม่ได้ลบเลย คิดแล้วเนี่ยว่าทุกคนจะต้องคิดว่าน้องลบคอมเมนต์ TikTok อ่ะมันขึ้นเตือนมา ว่าให้เปิดระบบกรองคอมเมนต์ พอไปเปิดตรงนั้นแล้วหายหมดเลยคอมเมนต์น่ะ น้องจะไปนั่งปิดยังไงคอมเมนต์เยอะขนาดนั้นพี่ๆ700กว่าคอมเมนต์ โอ้โห ตอบยังไม่ไหวเลยนะ เหตุผลที่ทัวร์ลงเพราะลงคลิปแบบนั้นไงครับ แล้วเหตุผลที่น้องลงคลิปแบบนั้นนะพี่เคยถามน้องหรือเปล่าล่ะว่าเพราะอะไรทำไมถึงน้องถึงต้องมาลงคลิปอ่ะ ก็เขาไม่อ่านไลน์เขาไม่ตอบไลน์อ่ะ <laughs> เออ นึกถึงใจคนรอบ้างสิทำไมเขาไม่ตอบไวเหมือนตอนที่เขารับงานอ่ะ ตอนเขารับงานเขาก็ตอบไวนี่ แต่ทำไมตอนนี้เขาถึงไม่ตอบเร็วๆเหมือนตอนนั้นบ้างอ่ะ คุณบิ๊กเขาไม่ผิดเลย อันนี้คือมันเป็นที่ผู้จัดการ แม่ ไม่สนสี่สนแปดไม่ดูสี่ดูแปดอะไรกันเลยอะพี่ๆ เออ ก็เพราะว่าเรารอไง เรารอแบบ1วันก็แล้วไม่เป็นไร2วันก็แล้ว3วันก็แล้ว เราจะได้รู้ว่าเราเอาสินค้าตัวอื่นเนี่ยมาขายได้ไหม น้องก็เตรียมแล้วว่าขายแหนมดีกว่า มีแหนมของยาย เอาเป็นแบบกินแซบทำคลิปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องหาทางออกเพราะเราก็เสียเงินไปแล้ว 75,000 เราก็ ด้วยความที่มันไม่มีจริงๆอ่ะพี่ คือมัน ถ้ามีน้องจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาไหมแล้วน้องก็รู้ว่าบิ๊กอะเขาใจดีเขาไม่ได้แบบใจร้ายอะไร เราก็เป็นลูกค้ากันเคยอุดหนุนกัน เคยจ้างเขาไลฟ์เคยจ้างไปออกรายการพี่มะตูม ก็ขอความกรุณาเขาก็คิดว่ามันก็สามารถยืดหยุ่นกันได้ น้องก็คิดของน้องแค่นี้เอง ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยนะคะ แต่ที่แบบว่า <laughs> ทำคลิปลงไปอ่ะก็คือ เขาไม่ตอบอ่ะ แล้วผลลัพธ์มันเป็นไงอ่ะพอน้องลงไปเขาตอบเลยอ่ะ <laughs> พี่เขาตอบเลยอ่ะ พี่ก็ลองมาเป็นแบบเป็นมุมของน้องบ้างสิ เออธุรกิจอะน้องเข้าใจ แต่ว่ากฎอะไรเนี่ยน้องคือน้องไม่รู้มาก่อนไงว่าเอ้ยเขาจะยึดมัดจำเขาไม่ได้บอกอะน้องก็ไม่รู้ คือไม่รู้จริง ๆ อันนี้ไม่รู้เลย ว่าแบบเอ้ยเขายึดนี่มันเป็นกฎอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือน้องไม่รู้เพราะเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่า พี่เดี๋ยวผมจะยึดมัดจำแล้วนะ คือหลังจากที่เราเลื่อนงานไปที่เราไม่สะดวกอะต่างคนก็คือต่างเงียบหายกันไปเลยเขาก็เงียบหายเราก็เงียบหายอย่างนี้ไงเราก็คือไม่ได้คุยกันเลยกับผู้จัดการอะแล้วน้องก็ไม่ได้ติดต่อผ่านน้องบิ๊กโดยตรง น้องก็ติดต่อผ่านผู้จัดการคนแรกที่น้องคุยคนเดียวคนเดิมน่ะ นั่นแหละ เออ ความผิดของน้องมันก็มีที่แบบเราก็ไม่ได้ไปจ้างงานต่อก็เราไม่มีตังค์ <laughs> เราเจ๊งอ่ะ จะไปจ้างต่อก็ อีก75,000เราก็พักไว้ก่อน แต่แบบไปตั้งหลักตั้งตัวก่อนเนาะหาตังค์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันคนเรามันก็มีโอกาส แบบอุบิเหตุกันได้อ่ะทุกคน เออ น้องไม่ได้บอกว่าบิ๊กเขาไม่ดีเลยนะบิ๊กเขาน่ารัก น้องอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าในมุมว่าถ้าพี่เป็นน้องอ่ะ ใจลึกๆจริง ๆ อ่ะ อยากได้ความเมตตากรุณาจากเขาไหมอยากให้เขาแบบช่วยเหลือเราหรือเปล่า เราจะพี่คิดได้จริงๆหรอว่า แบบไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ในมุมของน้องอ่ะน้องก็เสียดายไงพี่ ก็ขอลองคุยดูก่อนเผื่อว่าได้อะไรอย่างเงี้ย คิดแค่นั้นเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ลองคุยกับเขาอ่ะคือมันก็เสียไปฟรีๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดลองคุยกับเขาดูก่อนดีกว่าเผื่อเขาจะมีแนวทางออกยังไงให้เราได้บ้างณตอนนี้คือ มัน เงิน75,000มันก็เยอะพี่เอาไปทำอย่างอื่นคือเราคุยเปลี่ยนเป็นงานอย่างอื่นก็ได้ ถ้าเกิดว่ามาจำเราไม่สามารถคืนได้มันเป็นกฎน้องก็เปลี่ยนเวละถามพี่เขาว่าพี่คะแบบเปลี่ยนเป็นทำแบบคลิปรีวิวก็ได้อะไรเงี้ยในงบที่น้องจ่ายไปอ่ะน้องก็ซื่อๆไปแค่นั้นอ่ะก็เราก็คิดของเราแค่นี้ แต่คือรอบแรกอ่ะ น้องติดต่อเขาไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาติดต่อวันนี้แล้วก็โพสต์คลิปเลยมันไม่ใช่วันที่1น้องก็ทักเขาไปนะเขาก็บอกว่าขอไปปรึกษากับทีมผู้บริหารก่อน น้องก็รอเนาะ อาทิตย์หนึ่ง <laughs> 7 วันอ่ะน้องก็มันก็นานแล้วน้องก็เลยตัดใจลองทักไปถามเขาดูซิว่าคุยกันแล้วเป็นยังไงบ้าง7 วันนะมันก็เวลาพอสมควรก็ตามเขานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างพี่เขาก็ตอบกลับมาว่า อย่างนี้ไม่ได้นะคะมันต้องยึดเงินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ แต่เราก็มันเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะถ้าเกิดว่าไม่ยึดก็คือ เปลี่ยนเป็น ไลฟ์สินค้าตัวอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีแนวทางอะไรที่แบบว่าช่วยเหลือเราได้บ้าง ก็คือขอความช่วยเหลือ